ปรับ สี่หมื่น บาท จำคุก 2 ปี องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่ปล่อยปละละเลยเปิดทางลักผ่าน ด้านกรมรางออกกฎหมายใหม่เพราะของเก่าโทษเบามาก เดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ใช้แอปนำทางเตือน สองพันหกร้อยแปดสิบเจ็ด จุดตัดของรถไฟ นายพิเชษฐ์ คุณาธรรมรักษ์ รองอธิบดีกรมการขนส่งทางรางเปิดเผยว่า กรมการขนส่งทางรางได้เตรียมจัดส่งข้อมูลต่างๆที่เกี่ยวข้องกับจุดตัดรถไฟทั้งหมดประมาณ สองพันหกร้อยแปดสิบเจ็ด แห่งทั่วประเทศ ให้กับสำนักงานพัฒนารัฐบาลดิจิทัล องค์การมหาชน หรือ สพร และมูลนิธิศูนย์ข้อมูลจราจรอัจฉริยะไทย ไอ ที ไอ ซี เพื่อเปิดให้ผู้ให้บริการแอปพลิเคชันแผนที่นำทางต่างๆสามารถดึงข้อมูลไปใช้ในการพัฒนาซอฟต์แวร์เพื่อให้ส่งเสียงแจ้งเตือนผู้ขับขี่ว่าใกล้จะถึงจุดตัดรถไฟแล้วและให้ลดความเร็วรถยนต์ลง ถือเป็นอีกหนึ่งแนวทางในการนำนวัตกรรมเข้ามาช่วยแก้ปัญหาและลดอุบัติเหตุรวมถึงเพิ่มความปลอดภัยบริเวณจุดตัดทางรถไฟและทางถนนควบคู่ไปกับการติดตั้งอุปกรณ์ป้องกัน นายพิเชษฐ์กล่าวต่อว่าขณะนี้มีผู้ให้บริการแผนที่นำทางและผู้ให้บริการเครื่อง GPS นำทางติดรถยนต์หลายราย ตอบรับที่จะนำข้อมูลไปพัฒนาลงในซอฟต์แวร์แล้ว คาดว่าจะเริ่มทดลองให้บริการได้ในเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยจะใช้เวลา สาม เดือน ประเมินผลว่ามีสิ่งใดต้องปรับปรุงแก้ไขเพิ่มเติมหรือไม่ ทั้งนี้การรับบริการดังกล่าว ผู้ขับขี่ไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายใดๆเพิ่มเติม เพราะปัจจุบันการให้บริการแผนที่นำทางสามารถโหลดแอปพลิเคชันได้ผ่านทางโทรศัพท์มือถือ รวมถึงเครื่อง GPS นำทางติดรถยนต์ ซึ่งจะติดมากับตัวรถยนต์อยู่แล้ว นายพิเชษฐ์กล่าวอีกว่า นอกจากนี้ในเดือนธันวาคม กรมการขนส่งทางรางจะเปิดให้บริการแอปพลิเคชัน ดี อาร์ ที Crossing ซึ่งจะเป็นฐานข้อมูลเกี่ยวกับจุดตัดรถไฟทั่วประเทศ รวมทั้งเป็นช่องทางให้ประชาชน หรือผู้ที่ขับขี่ผ่านจุดตัดรถไฟ สามารถแจ้งเตือนปัญหาต่างๆมาได้ เช่น อุปกรณ์เครื่องกั้นเสีย และสัญญาณไฟชำรุดเป็นต้น โดยในแต่ละจุดตัดรถไฟจะมีการจัดทำป้ายแสดง คิว อาร์ Code เพื่อให้ประชาชนหรือผู้ขับขี่สามารถนำโทรศัพท์มือถือขึ้นมาสแกน คิว อาร์ Code ได้ ซึ่งข้อมูลจะถูกส่งไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เพื่อให้เจ้าหน้าที่ลงไปตรวจสอบได้ถูกจุด และแก้ไขได้ทันท่วงที นายพิเชษฐ์กล่าวด้วยว่าส่วนการแก้ปัญหาทางลักผ่านในพื้นที่ใหม่ๆนั้น กรมการขนส่งทางรางเตรียมบันทึกข้อตกลงความร่วมมือกับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นทุกแห่งทั่วประเทศ ในการรับผิดชอบทางลักผ่าน เพื่อให้หลังจากนี้ ต้องไม่ให้มีเกิดขึ้นอีก และหากปล่อยให้เกิดขึ้น ทางองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นต้องรับผิดชอบด้วย เมื่อร่างพรบการขนส่งทางราง ประกาศและมีผลบังคับใช้ จะมีบทลงโทษทางอาญาจำคุกไม่เกิน สอง ปี หรือปรับไม่เกิน สี่หมื่น บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ รวมถึงโทษทางปกครองที่สามารถสั่งให้รื้อออกและปรับสภาพให้เหมาะสมเหมือนเดิมได้ ปัจจุบันมีบทลงโทษตามพรบจัดวางการรถไฟและทางหลวง พศสองพันสี่ร้อยหกสิบสี่ เป็นกฎหมายที่มีมา หนึ่งร้อย ปีแล้วโทษค่อนข้างเบามาก ทำให้มีการลักลอบเปิดทางลักผ่านอยู่จนทุกวันนี้ ซึ่งเท่าที่เห็นหลายที่ก็ปิดทางปิดรั้วไม่ให้ผู้คนใช้ บริเวณรางรถไฟแล้ว แต่ก็ยังมีชาวบ้านแอบตัดรั้ว แอบเดินลอด แอบสร้างบันไดสำหรับปีนข้ามทางรถไฟเพื่อเดินข้ามไปอีกฝั่งหนึ่ง หรือแม้กระทั่งการตัดเจาะเดินผ่านออกไปร้องเรียนไม่ขอให้ปิด เพราะว่าต้องไปอ้อมไกล เรื่องพวกนี้มีมาอยู่ทุกวี่ทุกวันให้เราเห็นนะครับ ซึ่งก็ต้องแก้ไขกันต่อไปสำหรับจุดตัด เพราะว่าบางจุดก็เกิดอุบัติเหตุที่หนักหน่วงรุนแรงมีผู้เสียชีวิตมีการบาดเจ็บทรัพย์สินเสียหายมากมายนะครับ ยังไงก็ผู้ใดที่เดินทางสัญจรผ่านจุดตัดก็ให้เหลียวซ้ายแลขวามองด้วยครับ มีรถมาหรือไม่มีรถ ถ้ามีไม้กั้นอยู่ก็ดีไป ถ้าไม่มีก่อนข้ามทางก็ให้ระแวดระวังด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ Take Photo ก็ขอขอบคุณทุกคนที่รับชมรับฟังจนจบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามกันด้วยนะครับ สำหรับช่องน้อยๆอันนี้ สำหรับวันนี้ขอขอบคุณครับ